อ่า
มาห้าร้อยมา
โอ้ ลูกเยอะอย่าหลานเยอะ โอ้ เดี๋ยวเก็บให้เด้อจานนี้
เหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้ว
เอาเหรอ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเขายังใส่ไม่เสร็จเลย
โอ้ย นั่งนั่ง
ขอโทษจ้าจ๋า
อ่า
จ๋าขอโทษนะโอ้ย
ไอ้แก เดี๋ยวเขาก็ว่า กายกรรม
กรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
เร็วเร็วเร็ว
ข้าพเจ้า
ให้เข้า
ชอบไป
สาธุอ้าว
อ้าวมาแล้วมา
เอาอีกรอบหนึ่งไงอีกรอบหนึ่งเอา
เยอะๆหน่อยเด้อ
ยังยังไม่ใส่เลยเอาหวานใส่ก่อน
เอาโปกหัวให้มัน
มีน้อยให้น้อยนะยายอ่า
มาหนูทำผิดพลาดอะไรก็อภัยให้หนูหมดเด้อ
ไปละ
อาจจะเอียดเอาใส่ให้อา
อ้าว คุณป้ามุด เอาให้คุณป้ามุดเป็นคนเปิดเลิก
ไปประมุดเอาก่อน
เอาให้คุณป้ามุดเปิดเลิก
มุดไม่อาบด้วยเหรอ มานั่งคู่กันนี่
เขาไม่ผ้ามาปะล่ะ ไม่มีจ้ะ
ก็ก็ลดแต่มือลดแต่มือ
เมื่อวานไปใส่รองเท้าไปดูเป็ดไป
อาไปรถอาบน้ำเลย
อาบไหม
อะไรเอาไปให้กันที่มันยืนให้อย่าเข้าเป๋าตัวเองหมดเลย
เบียร์บอล
วางเท้าวางเท้าลงวางเท้า
อาบน้ำให้ชวด
ล้างเยอะๆหน่อยฟาร์ม
ปวดปวดนะที่ปวดปวดเนี่ย
ฟาร์ม
มาเร็วๆแล้วลูกใส่ตามน้ำไป
หวาน มาเล่นนี่เลย โอ้ชื่นใจเหรอ
อ่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนมั่นขวัญยืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลดหวยหน่อยลดหวยหน่อย
หนาวแล้วหนาวแล้ว
เบนบอลมาเร็ว
หวานอาบน้ำให้ให้เยอะไป
สมมึงไว้อะไรวะ
จากร้อยปีเด้อยายเด้อ ไม่ต้องมากหรอกร้อยสิบปี
เปีย เปีย
ไปไปเลยอาบให้ชวดลูกอาบให้ชวดเอารองเท้าให้ชวดลูก
ไม่ต้อง
ถูเท้าให้ชวด ถูเท้าให้ชวดเลย ถูเท้าให้ชวดเลยลูก
วางรองเท้าลงหรือวางเท้าลง
เอาเอาล้างมาเท้าล้างเท้าให้ชวดเลยลูก
มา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 
โอ้ไม่เหยียบเลย
บอลล้างเท้าให้ชวดเลยลูก
ยายแข็งแรงนะดูกับหลานนานๆนะยายนะ
ให้ภาพมันเล่าเรื่อง
หมดละหมดละไป
อ่าสุขภาพแข็งแรงนะหลาน
มัน
หนาวไหม
นานๆนะ
เปิดเปิดไฟเปิดหน้าจอเอาไว้ให้มันถนอมสายตา
นาน
แต่ถ้าไปเปิดที่เครื่องอื่นมันก็จะชัด
อยู่กับลูกหลานนานๆนะอย่าเพิ่งหนีไปนะ
สองคนนี้ทำไมถึงนานจัง เอาผมเสร็จแล้วเหรอ
เย็นชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำ
บอลน่ะบอลมายังบอล
นี่ใส่ใส่
โอ้
ใส่ทานนู่น
ติ๊ก ติ๊ก
อ่ายายสมมา
เฮ้ยแต่แต่แกห้ามถ่ายข้านะเว้ยเพราะข้าไม่สวยวันนี้
อ่ะ อ้าว อ้าวไม่ได้ยายสมไหน
ใส่ลุย
กล้องเขาทำไมมัวมัว
อาบยังอาบไม่ไปด้วยเลยไปเลยไปอาบเลยเอาโทรศัพท์ฝากไว้ก่อน
โอ้ ย สาธุ สาธุ สาธุ
อาบน้ำท่วมเลย
ถอดหมวกสิยายสม
บอกก่อยมาถอดดอกเดี๋ยวเจ้าทายก่อย
เอ้ยนะ
ไปดิ
คนสุดท้ายเลยเนาะ
ไปเร็ว ไปเลยทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
หนาวยังหนาวยังไหนนม โอ้ยนม
เอาเร็วๆไปเร็วๆ
ไม่มีใครล้างนมเลยตัวนี้ไหนนม
อายอาย
โอ้เนาะ
อาย ม่วงอะไรอ่ะ มันมันว่ะ
ตูดอะตูดล้างอย่าง ตูดล้างอย่างเอาผ้าเปลี่ยนให้ยายหน่อยแล้ว
คนหนึ่งคนขยายกิจการได้ขนาดนี้เหรอวะเนี่ย
ป้าแกอยู่ไหนล่ะ
เอ อ ลูกหลานเยอะอะ
จบแล้ว
อ้าว
โอ้ลูกหลานเยอะ ลูกหลานเยอะ
ป้าแกอยู่ไหนขวัญ
นั่งรับพรกันก่อน
มานั่งรับพรกันก่อนจ้า
มามา
นั่งรับพรกันก่อน อ่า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 
หมูหวานมาแล้วลูก
เบสบอล
เบสบอลมาแล้วเร็ว
มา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 
อ่าพร้อม
ทำมา
อ้าวอ้าวไอ้มาจากไหนเนี่ยไอเนี่ยไม้ตั้มโทรศัพท์ใครเฮ้ย
ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะคะ